ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฌอเบลล์ค่ะ
คล้ายๆเราเลย
ชื่ออะไรอ่ะตัวเอง
อุ้มเข้าเอว
นี่นี่ทะลึ่งเนี่ย
อะไรอะ
มันจะเป็นผู้หญิงอ่ะ
หาเล่นอะไรดีวะเหงาเหงาเซ็งๆมากเลย
หวัดดีหมวย
เฮ้ยหวัดดีเฌอเบล เล่นเกมกันไหมเล่น
เหลียให้เปียกเลยอย่างเงี้ยเหลียให้เปียกเลยอย่างเงี้ย
ชอบเหรอ
ใช้คำว่าปาดให้เอี่ยมพอ
ชอบขาวใช่ไหม
ขาวๆดิ
เลียหัวนี่เลยเลียหัวนี่เลย
เอาเต็มที่เลย
วิดวิวหน่อยวิดวิว ไหว ผู้หญิงมองเว้ย เฮ้ยเฮีย
เออ
ดีครับดีครับดีครับ
มึงอะกราบอีตักสักเคย
เพศแม่เพศแม่
ก่อนขึ้นเตียงมึงกราบแล้วกราบแล้วได้ข่าวว่าในห้องน้ำก็กราบนะ
สิ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฌอเบลล์ค่ะ
คล้ายๆเราเลย
ชื่ออะไรอ่ะตัวเอง
อุ้มเข้าเอว
อุ้มเข้าเอวงอกงอกงอกเอาดิเอาดิ
กลัวเร็วเร็ว
เล่นอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมอ่ะ
อุ้ยเล่นเกมอะไรเล่นด้วย
ผู้หญิงอ่ะอย่าไปตุกเนื้อต้องตัวเขาไม่ได้
เฮ้ยพูดเสียงแล้วหลบเลย
ทำไมอ่ะ
บังกล้องกู
ไทยอินนิดนึง
มึงไม่ต้องยุ่งได้
เกมเขาสนุกไปโหลดอย่าไปถูกเนื้อต้องตัวเขา
เล่นเกมบ้างดิเล่นได้ป่ะเล่นกับพวกเราป่ะมอนซ่อนผ้าป่ะเกมแบบเล่นมอนซ่อนผ้า
โอ้ยมันของโบราณมอนซ่อนผ้า
เออ
น้องเล่นซ่อนมา
หน่อยทะลึ่งอ่ะ
ไม่ได้ทะลึ่ง
หน่อยนะ
สีไม่ได้ทะลึ่งก็เหมือนซ่อนแอบเนี่ย
ไม่เอาน่ากลัว
เห็นไหมเห็นไหมน้องเขากลัวตัวเล็กๆเธอเล่นยากับเราไหม
โอ้โห ตายแล้วยังไม่เลิกจริงด้วย
มึงก็ไปชวนไปเล่นยาแล้วยาตาดำหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าติดยานะติดบอลด้วย
ขอดูไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย
อุ้ยนุ้ยนุ้ยนุ้ย คนนี้ก็ขาวจัง
ตี
ไอ้นี่มองทะลุเกงใน
ตีเด็กมันไหว้มึงอยู่นะ
ไม่พูดเลยเขารู้ตัวกูนั่งดูอยู่ตั้งนานยังไม่พูด
แม่
มาแท้เลย
พักซะอดดูกันแล้วเฮ้ยแต่พี่จำได้แล้วหน้าน้องเหมือนน่ะเหมือนน่ะ
เหมือนใคร
เหมือนต่อไปจะเป็นแฟนพี่อ่ะ
เจียบเจียบ
มีไหมมีแบบเขาไหม
อะไรไม่มี อย่าโยนกระทันหันสิ
พวกพี่อ่ะ
น้อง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 
เธอรีบมาหน่อย
โอเคเถอะมาแล้วล่ะโอเคเถอะมาแล้วล่ะ
เอาอีก
ยังยัง
เอาอีกเอาอีกก่อนก่อนเดี๋ยวมันยังไม่รับ
เล่นโทรศัพท์มาถ้าแบตหมดเนี่ยเดินหาปลั๊กอยากมีความรักเดินมาหาพวกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็ไปหาร้านทำฟันปลอมก่อนเถอะ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี